สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยกับพามาชมต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้คืออะไรคุณตาวิถีไทย นี่คือสาวน้อยปะแป้งใช่ไหม เป็นตระกูลสาวน้อยปะแป้งท่านผู้ชมไหม แต่ว่าเขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งนะ มีชื่อว่าพญาเสือโคร่งป่าที่โท <laughs> ซื้อเป็นตะยานแท้เนาะท่านผู้ชมเนาะเบิ่งนู้นนี่ ลายของเขานี่เป็นลายกันก้านปานลายของเสือโคร่งได้ แต่มองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ ยังบ่ทิ่มเผ่าพันธุ์ของตัวเองเผ่าพันธุ์สาวน้อยปะแป้งเนาะมันก็สิเป็นด่างๆแบบนี้แหละสาวน้อยปะแป้งนะ เวลา ปลูกไว้อยู่ใสกสิด่างอยู่หั่นสาวน้อยปะแป้งงามๆอันนี้มีกี่ต้นนี่เกิดจากต้นแม่ ต้นแม่ตัวนี้คุณตาวิถีไทยตัดเอาไปปักชำนะ อยู่ด้านหน้าเอาไปปักชำให้มันเกิดต้นใหม่ ตัวนี้ก็เอาเลี้ยงไว้ก่อนยังบ่หายังบ่มีกระถางเดี๋ยวถ้ามีกระถางก็สิตัดเป็นข้อเนาะไปปักนี่ ข้อตรงนี้ไม่มีตามันสิมีหาก ข้อตัดข้อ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 เนาะท่านผู้ชม อันสำหรับลูกของเขานี่ก็สิขุดเอาไปนี่ขุดเอาไปแล้วก็ไปปักลงในกระถางเนาะโอ้ พญาเสือโคร่ง ตระกูลสาวน้อยปะแป้ง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอย่างเนาะต้นอย่างคุณตาวิถีไทยก็ลืมซื้อแล้วล่ะนะ มีคนทักเข้ามาโอ้ยอดเบิ่งหลายคนเติบนะต้นนี้ที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวเนี่ยมันเป็นต้นไม้ด่างว่าซั่นบ่แม่นด่างธรรมดาได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยด่างอันนี้ฮะด่างสวยงาม ด่างเป็นตะแพง บ่แม่นด่างแบบสาวน้อยปะแป้งถ้าเป็นด่างแบบสาวน้อยปะแป้งก็สิด่างแบบธรรมดาธรรมดาเนาะอันนี้มันใบด่างคักละอันนี้ฮะ <laughs> ปุ่นน่ะตั้งยังน้อยๆปุ่นนะ ใหญ่ขึ้นมานี่เห็นบ่ขนาดมันเป็นม้วนๆอยู่ก็ยังด่างนะโอ้ ต้น พญาเสือโคร่งต้นนี้เป็น ไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทยน่าจะเป็นนะ น่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย ทุกต้น ที่เป็นต้นไม้สีเขียว เนี่ยตอนกลางวันเขาก็สิคลายออกซิเจนออกมา ตอนกลางคืนก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์นะ และก็เวลาปลูกไว้อยู่ไสก็สิเป็นไม้ประดับ คุณตาวิถีไทย ต้นพญาเสือโคร่งหรือตระกูลของสาวน้อยประแป้งนี่ มีดอกไหมเพิ่นว่าโอ้คุณตาวิถีไทยก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ ตั้งแต่ปลูกเป็นต้นมาแบบนี้จนสูงเจิงเกินขึ้นท่วมหัวนี่ยังบ่เห็นเขาออกดอกได้ท่านผู้ชมเอ้ย สิออกอยู่ดอกแต่ว่ายากเนาะยากที่สิเห็น เป็นต้นไม้มงคล เห็นบอกคำว่าเสือโคร่ง ปลูกไว้อยู่ใส่ก็สิป้องกันพวกทูตผีวิญญาณชั่วร้ายต่างๆนะบ่ให้เขามากล้ำกลายแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็ให้มีบารมีน่าเกรงขาม ผู้คนให้ความเคารพยกย่องให้ความเคารพนับถือยำเกรงว่าง่ายๆไป <laughs> เคารพยำเกรง คนเฮานี่ ถ้าคนมีคนเคารพมีความยำเกรงนี่มันก็สิเฮ็ดให้เฮานี่เฮ็ดเวียกการงานหยังก็สิราบรื่นดีเนาะโอ้เกรงใจเราเห็นบ่เวลาเขาเว้ามา เวลาคนสิมาแม่นหยังก็โอ้เกรงใจเพิ่นได้ เห็นบ่มีความยำเกรง เสือโคร่ง มีความย้าน เป็นเจ้าป่าเป็นเจ้าป่าว่าง่ายๆไปสิงสาราสัตว์นี่ หนีไปไกลๆแหละพวกอันธพาลนี่ถ้ามีเสือโคร่งมันยังอยู่นะว่าง่ายๆ <laughs> เป็นต้นไม้เศรษฐกิจไหมคุณตาวิถีไทย เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยเพราะว่าอย่างเพราะว่าในตลาดนี่มีการซื้อขายกันได้ นี่พญาเสือโคร่งนี่ มีการซื้อหาซื้อขายกันในตลาดว่าง่ายๆไป เป็นราคาถ้าต้นสวยๆด่างๆสวยๆแบบคือคนตาของคุณตาวิถีไทยนี่ด่างเต็มใบแบบนี้นี่นี่บ่แม่นด่างน้อยๆนะด่างแบบด่างสวยๆงามๆแบบนี้นี่นี่นี่โอ้หลายบาทเติบนะบางคนทักเข้ามาคุณตาวิถีไทย ต้นที่อยู่ข้างหน้านี่ขายหรือเปล่าเพิ่นว่า <laughs> ทักทายเข้ามาเนาะท่านผู้ชมขุดเอาไปปัก เอาไปชำไว้ให้มันเกิดต้นใหม่ขึ้นมาเนาะขาย เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ แล้วทีนี้ เป็นต้นไม้ที่สามารถเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนของคุณครูที่อยู่ในห้องเรียนนะ ครูก็เอาไปให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ได้ฝึกลายเส้นนะตวัดปลายภูกันนี่ปลายดินสอเฮ็ดให้ฝึกทักษะกล้ามเนื้อนี่กล้ามนิ้วพวกนิ้วพวกอย่างไว้ง่ายๆไปฝึก กล้ามมัดเนื้อเล็กนี่ ให้นักเรียนได้ฝึกได้ระบายสีคักนะ และในระดับมหาลัย อาจารย์และก็นิสิตนักศึกษานี่ก็เอามาวิเคราะห์วิจัยสืบหาข้อมูลเรื่องราวของต้นอันนี้นะต้นพญาเสือโคร่งนี่ แล้วก็เอามารวบรวมเป็นเล่ม ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับพญาเสือโคร่ง ก็ไปหาเบิ่งในห้องสมุดที่เป็นเล่มไว้เรียบร้อยเนาะ ตั้งแต่ ชื่อความหมายเป็นไผเป็นคนตั้งชื่อเป็นหยังจังตั้งชื่อว่าพญาเสือโคร่งลายของเขาอันนี้บอก จังตั้งชื่อว่าพญาเสือโคร่งเนาะจังตั้งชื่อหรือว่า มีคุณสมบัติ แนวใดจังฮ้องพญาเสือโคร่งในเรื่องของความเชื่อความเร้นลับของต้นไม้ต้นนี้เนาะบางคนก็โอ้ เพิ่นน่าเกรงขามตัวลายอย่าคือเสือโคร่ง ป่าทิโทก็เลย เอาเป็นมาเขียนเป็นประวัติไว้เนาะ และเท่านั้นยังบ่พอนะอาจารย์เพิ่นยังบอกว่า ยังโหลดยังให้นักศึกษานี่โหลดข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาเสือโคร่งนี่ลงไปในอินเทอร์เน็ตใน Instagram ใน Facebook ในเว็บไซต์ใน YouTube นะเพื่อที่สิให้คนที่สนใจและก็อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นพญาเสือโคร่งนี่นะ แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลได้นะ หาได้ พบทุกหนทุกแห่งของมุมโลกนี้ <laughs> ถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะโอ้คักคักคักอาจารย์และก็ขอบคุณคุณครูนะที่เอาไปใช้บูรณาการในการเรียนการสอน อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นพญาเสือโคร่งนี่ ถ้าเอาไปทำเป็นวัตถุมงคลก็ได้อยู่นะ คือเอาไปปลุกเสกมันก็สิคล้ายกับมีพญาเสือโคร่งปกป้องคุ้มภัยเพิ่นว่า คนให้ความเคารพนับถือหน้าเกรงขามเคารพยำเกรงว่าง่ายๆไป แต่จริงๆแล้วบ่จำเป็นแค่ปลูกไว้นี่กะสิเฮ็ดให้คนที่เป็นเจ้าของนี่มีคน เคารพนับถือนะมีความยำเกรงในบารมีของเสือโคร่งว่าซั่นป้าเห็นบอกคน สักลายเสือโคร่งสักลายพญานาคสักลายหนุมานนะ คนนี่ให้ความเคารพยำเกรงอยู่ยงกระพันชาตรีได้บางคน <laughs> สักเสือลายพาดกรเพราะว่าเสือโคร่ง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรม บ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์ ที่สิเอามาจัดเป็นสวน งามๆให้แขกที่มาพัก ผ่อนหย่อนใจมาใช้บริการเนาะให้ได้เห็นความงามของต้นไม้ เช่นต้นพญาเสือโคร่งอันนี้ที่อยู่ในสวนเวลาตอนเช้าๆตื่นมา ฟังเสียงนก เสียงสกุณา ร้องระเบงเซ็งแซ่เนาะ แล้วก็จิบกาแฟไปพร้อม แล้วก็มองเห็นต้นไม้พญาเสือโคร่งอันนี้นะ ประจันอยู่ตรงหน้า เสียงนกเสียงหยังร้องมันคักบรรยากาศสดชื่นยามเช้าๆเห็นบ่ ลูกค้าก็สิประทับใจและยังบ่พอ ยังเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนะขุดเอาเป็นต้นน้อยๆอันนี้มาใส่กระถาง เวลาที่ลูกค้าสิเช็คเอาท์ออก นี่คือต้นไม้มงคลที่จะมอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับท่านว่าซั่นป้าที่โธ แห่งสร้างความประทับใจหลายบาทนี่ <laughs> บริษัทห้างร้าน ร้านขายของร้านตำบักหุ่งร้านขายของเบ็ดเตล็ดนะ โรงน้ำชาโรงน้ำแข็ง เอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณหน้าบ้านหน้าสำนักงานหน้าห้าง หน้าร้านค้า โหเรียกลูกค้านะ คนนี่เห็นแล้วก็เกิดความอยากพิศวงงงงวยอยากหมายความว่ามีความอยากได้ว่าง่ายๆไปโอ้ร้านนี้คืองามแท้มีต้นไม้มงคล มากินข้าวอยู่เฮือนหลังนี้แหละร้านอาหารตามสั่งร้านนี้มาซื้อของร้านนี้แหละมีต้นไม้งามๆนี่แหละว่าซั่นโหเป็นต้นไม้เรียกลูกค้าอีกว่าซั่น <laughs> แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่คุณตาวิถีไทยต้องเว้าแบบนี้เด้อ ครับว่าซั่น <laughs> เอาละเนาะสำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ต้นพญาเสือโคร่งญาติของสาวน้อยประแป้ง ครับ ท่านผู้ชม